วันนี้กันจอมพลังไลฟ์ปล่อยของได้ทั้งหมด สิบสี่ล้านสามแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทครับผม
เขาด่าสิบสี่ล้านห้าแสน
มา
อ่ะสิบสี่ล้านห้าแสนกัน
ทุกคนดู นี่ เอฟ ซี ก็ช่วยกันนับนะ
สิบสี่ล้านสาม
มา
มันมันไหลเรื่อยๆพี่
มันไหลเรื่อยๆตอนนี้มันไหลเรื่อยๆอยู่
มันไหลเรื่อยๆแล้วทีมงานพวกเราอยู่
เอาสิบสี่ล้านห้าแสนไปเลยป่ะทุกคน กับข้าวนี่แหละ
แต่
ข้าวนี่แหละ
เรา ถ้ามันไม่มีสินค้าในนี้ก็เลย
ไม่เป็นไร เอาวันนี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมากกว่านี้
อ๋อ อ่า
เราก็ต้องทำลายสถิติไปกันแบบนี้ทุกวัน มาเดี๋ยวขออ่านนะครับ ตอนนี้ วันนี้กันจอมพลังไลฟ์ปล่อยของได้ทั้งหมด สิบสี่ล้านสามแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทครับผม สุดยอด
ขอบคุณทีมงานพวกเราทุกคน
นะมือใหม่ วันแรกวันนี้อาจจะ ไม่คล่องอาจจะสะดุดนู่นสะดุดนี่แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับก็ขอบคุณทีมงานทุกคนผมทำได้ถึงตรงนี้เพราะทีมงานทุกคนไม่ใช่บอกทุกคนบอกโอ้โหแค่นั่งอย่างเดียว คนนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่สองคนสามคนนะทีมงานอยู่ยี่สิบคนนะเยอะมากสิบยี่สิบคนนะครับทุกคนทำกันเยอะมากนะสำเร็จได้เพราะทีมงานดีทุกคนช่วยกัน
แล้วขอบคุณ เอฟซีด้วย
นะอ้าวขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน
ขอบคุณ
ที่ช่วยกัน ทุกคนกดติดตามไว้นะ วันพรุ่งนี้ยังมีอีก แล้วก็ยังมีอีกหลายวันเพราะว่าตอนเนี้ย คิวยาวออก ออกนอกแมปไปแล้วเยอะมาก
เยอะมากแล้วถึงวัน
เยอะ
นะเยอะ
ที่สอง
เยอะมากมาก
มากตอนนี้คิวยาวออกไปแล้ว
ถึงวันที่สองแล้วถึงวันที่สองแล้วตอนนี้
นะยาวมากทุกคนก็เห็นละอ่ะทุกคนกดติดตามไว้ครับพรุ่งนี้เจอกันอีกขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่รักผมขอบคุณที่สนับสนุนช่วยไปด้วยกัน กดติดตามไว้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะทุกคนอยู่ สองหมื่น คนขออนุญาตลาไปก่อนครับ
อ่ามีสินค้ามาอีกตัว
สวัสดี ฮะ
พูดพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
โอ้
หน้า
โอ้
เสียเลย
โอเค
สิบ
มาทุกคนไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้บ่ายสามโมงเหมือนเดิมบ่ายสามโมงเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นเกาแล้ว
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริง